สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะป้อมอยู่ที่ตลาดฟ้าใสโคราชนะคะเราอยู่กันที่ร้าน 1994 Garden นะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมนะคะต้นไม้หลากหลายมากๆเลยค่ะ ร้าน 1994 Garden นะคะจะมีต้นไม้หลากหลายให้ลูกค้าเลือกนะคะไม้ฟอกอากาศไม้ด่างไม้กระแสนะคะและที่สำคัญเลยนะคะถูกใจป้อมมากๆก็คือโซนบอนสีนั่นเองค่ะ โซนบอนสีนี้นะคะจะเป็นของคุณเก่งนะคะบอนสีบ้านพุ่มไม้นั่นเองค่ะ นี่ไงขุมทองค่ะเพื่อนๆใบกลมน่ารักลายสวยมากๆเลยค่ะสีสันสดใสมากๆเลยที่ร้านของคุณเก่งนะคะที่เป็นโซนบอนสีนะคะซึ่งที่ร้านเนี่ยเขาก็จะมีหลายโซนใช่ไหมคะจะมีเจ้าของร้านซึ่งเป็นเพื่อนๆกันเนี่ยหุ้นกันเปิดร้านนะคะในส่วนของบอนสีเนี่ยก็จะเป็นของคุณเก่งนะคะบอนสีบ้านพุ่มไม้ที่เป็นเจ้าของนะคะคุณเก่งก็จะมีนะคะแม่พันธุ์เอาวางไว้ให้ลูกค้าดูนะคะว่าเวลาที่ได้ต้นเล็กไปแล้วพอเลี้ยงฟอร์มโตแล้วอ่ะบอนสีจะมีลักษณะเป็นยังไงก็จะมีทั้งตัวอย่างไว้ให้ชมนะคะหรือจะเป็นต้นใหญ่บางต้นก็จำหน่ายนะคะเพื่อนๆตัวนี้นะคะบอนสีชายชลกำลังฮิตมากๆเลยค่ะเห็นไหมคะป้ายทุกใบเลยนะคะสวยมากบอนสีลูกไม้ก็มีหลากหลายนะคะหรือจะเป็นบอนไทยน่าสะสมที่หายากนะคะมีเยอะมากเลยค่ะซึ่งวันนี้นะคะป้อมก็จะถ่ายบรรยากาศมาให้เพื่อนๆชมก่อนนะคะว่าที่ร้าน 1994 Garden นะคะที่เป็นโซนบอนสีของคุณเก่งบอนสีบ้านพุ่มไม้เนี่ยเพื่อนๆก็ชมบรรยากาศไปเลยตัวนี้สวยมากเพื่อนๆ ชื่ออะไรอ่ะพรสวง สวยมากค่ะใบเป็นกำมะหยี่ตัวนี้ก็จะเป็นต้นที่คุณเก่งเอาไว้นอกตู้นะคะเพื่อให้ลูกค้าได้รับชมกันนะคะเพื่อนๆท่านใดนะคะอยู่ที่โคราชสามารถแวะมาที่ตลาดฟ้าใสนะคะอยู่ทางซอยขาออกนะคะชื่อร้าน 1994 Garden นะคะถูกใจบอนสีก็อย่าลืมแวะเข้ามาชมโซนด้านในเลยนะคะเดี๋ยวคลิปถัดไปนะคะป้อมจะรวบรวมชื่อบอนสีนะคะของร้านคุณเก่งนะคะบอนสีบ้านพุ่มไม้มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะคะแล้วก็ต่อไปอาจจะได้มีโอกาสนะคะสัมภาษณ์กับคุณเก่งนะคะให้มาเล่าเรื่องบอนสีให้ทุกคนได้รับฟังนะคะคลิปถัดไปอย่าลืมติดตามกันนะคะเดี๋ยวจะรวบรวมชื่อบอนสีของร้านบอนสีบ้านพุ่มไม้ของคุณเก่งให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะสามารถติดต่อคุณเก่งได้ทางเพจนะคะเดี๋ยวป้อมจะแปะลิงก์เพจของบอนสีไว้ให้นะคะภายในร้าน 1994 Garden มีต้นไม้ให้ทุกคนได้เลือกหลากหลายมากๆค่ะอะโลคาเซียนะคะโคโลคาเซียก็มีนะคะไม้ด่างไม้กระแสมีให้ทุกคนเข้ามาเลือกได้เลยนะคะที่ 1994 Garden ค่ะตลาดฟ้าใสโคราชนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ